สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมPoke Saga นะครับสำหรับวันนี้ครับจะพามาหาฟักทองอีกวิธีหนึ่งนะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็หาวิธีได้ฟักทองแบบฟรีๆกันมาแล้วนะครับหลังจากมีกิจกรรมในส่วนของ drop นะครับฟักทองนะในด่านผจญภัยนะ ก็เมื่อวานลองสุ่มไปก็ได้มา10กว่านะครับก็ถือว่าโอเคนะครับดีกว่าปีที่แล้วนะ อ่ะ ก็สำหรับในวันนี้ครับก็จะพามาดูกิจกรรมหมุนวงล้อนั่นเองครับ ในที่สุดนะครับเขาก็มาแล้วนะครับเป็นวงล้อฟักทองครับช่วงนี้เป็นกิจกรรมฮาโลวีนใช่ไหมมันก็ต้องมีฟักทองเป็นของธรรมดานะครับแต่ว่ารอบนี้ครับเราใช้เพชรในการสุ่มนะครับก็สามารถสุ่มได้นะครับ10 ครั้งนะครับผมต่อวันนั่นเองนะก็มันจะมีการ reset ตอนตี 5ด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมีประมาณ 2-3 วันนะกิจกรรมนี้ก็สำหรับใครที่มีเพชรก็จัดกันเลยครับรอบละ500นะ นอกจากนี้ครับ จะได้เพชรกลับคืนด้วยนะ550กับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของดาวพัฒนานะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่นะโอเคผมก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำต่อไปด้วยกันนะฮะแล้วก็ ขอฝากช่องใหม่ด้วยกันนะครับ Plern Zone Gaming นะครับกับ Plern Zone United นะครับก็ทำสำรองมาไว้นะเผื่อช่องมีปัญหานะครับก็ฝากไปติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับผม อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่เท่าไหร่ 63,308 ใช่ไหมเพชรใช่ไหม เมื่อก่อนอันนี้เอาไปใช้ประมาณ 15,000 นะสุ่มอะไรมาวะสุ่มเนียดมานะครับเดี๋ยวยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับ เดี๋ยวมารีวิวอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับไม่ได้สุ่มนานแล้วนะครับจัดไปครั้งที่1นะครับไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะ จะได้ฟักทอง100หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ 5,000 นะครับวันนี้เราจะเสีย 5,000 ได้มา5เม็ดนะครับ โอเค ครั้งที่2ครับ จัดไปให้ 5,000 เลยนะครับ ให้ทุกคนดูกันประกอบการตัดสินใจนะมันออกง่ายไหมโอ้โหได้มาอีก10นะฮะเป็น15นะ จัดไปอีกทีนึง คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะสั้นๆนะครับจัดไปอีก10ครับเป็น25นะ จัดไปอีกทีนึง ขอฟุกๆหน่อยดิ จัดไปครับ เดี๋ยวก่อนโอ้โหได้เพชรขึ้นมา <laughs> คิดซะว่าเมื่อกี้ไม่ได้สุ่มแล้วกัน มาจัดไปนะครับได้มา25เองอ่ะ ถือว่าได้น้อยนะ โอ้โหได้มา5นะครับออก10กับ5เองนะ ผ่านไป5ครั้งครับได้มา30ฟักทองเองนะครับถือว่าน้อยนะ เซ็งเลยนะครับ อ่ะลองดูอีกทีนึงนะครับทุกคนได้เท่าไหร่กันบ้างก็เม้นมาขิงกันได้นะครับ เท่าไหร่5อีกแล้ว <laughs> โอ้ย อันนี้ตู้ฟักทองหรือตู้เกลือเนี่ยอ่ะอีกทีนึง ได้10นะครับผม อ่ะต่อเลยครับ เฮ้ยเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้10 10 5 5 30 5 35 45นะ โอ้โหครั้งที่8แล้วนะครับ ได้มา45เองนะ50โอ้โห ตอนนี้ได้50ฟักทองแล้วเหลืออีก2ครั้งเองนะโอ้ถือว่าได้น้อยนะไม่ได้เยอะเลยอะ ส่งแม่งทุกวันนี้ไหมเนี่ย ตัดไป55คิดว่าน่าจะได้ประมาณ60แล้วเนี่ยดูทรงแล้ว อ่ะ จัดไปไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> อ่ะ60ฟักทองครับหมดไป 5,000 เพชร ได้มา60จริงๆไม่ถึง 5,000 หรอก หมดไป 4,500 นะครับ ได้มา60เพชรนะฮะได้60ฟักทองนะครับ เบ็ดเสร็จฟักทองผมมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้มองไม่ได้เช็คฟักทองตัวเองเลย ตอนนี้ไม่รู้จะมีพอไหมไม่น่าจะพอเนาะ ไหนวะฟักทองหาไม่เจอนะฮะ เฮ้ยฟักทองไหนวะ อ๋อมี149นะครับ149อัน ก็ยังสุ่มอะไรไม่ได้เอ้ยก็ยังแลกอะไรได้บ้างเนี่ย ไปที่กิจกรรมปฏิหารนะครับ นี่ครับก็ยังแลกไม่ได้นะอย่างน้อยต้องประมาณ500อ่ะนะครับ ก็แลกพวกสติกเกอร์ได้นะครับ สติกเกอร์นะครับฟักทองแลกพวกสติกเกอร์ master นะครับ เบ็ดเสร็จผมว่าผมจะเก็บให้ได้500ก่อนค่อยไปแลกแล้วกันเนาะอ่ะโอเคสำหรับEP นี้ก็จะประมาณนี้ครับมันได้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันใหม่แล้วกันนะแล้วก็ เดี๋ยวค่อย ไปสุ่มนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อ ไปกวาดล้างนะเพื่อได้ฟักทองตามด่านผจญภัยต่างๆเนาะ อ่ะนี่ครับรางวัลเชเพชรลืมเลยรางวัลเชเพชรวันนี้ครับก็จะเป็นพวกไอเทมที่ไว้อัพ นี่ครับอัพตรานะ แล้วก็บัตร EP ระดับสูงเนาะผลไม้ทองนะครับแล้วก็มีกล่องอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับผม อ่ะจัดไปประมาณนี้นะครับ นี่ดูดิ วันนี้ก็มีกิจกรรมสุ่มนะครับได้โซโลอาร์คด้วยนะสำหรับใครที่จะทำทีมธาตุมืดนะครับก็มาสุ่มตรงนี้ได้นะ การันตีเลยนะครับแล้วก็ได้เพชรกลับคืนด้วยมันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นแคมเปญนะครับมันจะได้กลับคืน 30% นะจากที่เราเสียเพชรไปเนาะมีอยู่ด้วยกัน4วันวันนี้วันที่2แล้วนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็มีกิจกรรม drop นะครับอุปกรณ์ item นะครับที่เราได้รับ2เท่าด้วยนะตามด่านผจญภัยนะอ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้ท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับก็กริ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ